ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดชุมชนซอยพระเจนนะครับ วันนี้เรามีรายการ Big Cleaning กันแต่เช้านะครับ เริ่มกันมาตั้งแต่หกโมงกว่านะครับ วันนี้ขอเช้าหน่อยครับ ก็เป็นการทำความสะอาดในช่วงตลาดนะครับ
อย่าใส่นี่ค่ะหนูจะเอาไป
เพราะว่าเป็นแหล่ง <coughs> ที่ ผู้คนสัญจรกันนะครับ เป็นประจำ เราก็ต้องให้ความสำคัญกับพื้นที่ในตลาดมากกว่าที่อื่นๆนะครับ ชุมชนของเราก็มี เป็นชุมชนใหญ่นะครับ ชุมชนซอยพระเจนนี่
พูดแล้วอายเขาในคนชนนะ
<laughs> มี <coughs> อยู่มากกว่า ประมาณไม่ต่ำกว่าห้าร้อยหลังคาเรือน วันนี้เราก็ปิดตลาดนะกันอีกครั้งหนึ่งเป็น ครั้งที่สองนะครับ <coughs> ตลาดก็เป็นตลาดเก่าแก่นะครับ อยู่อาศัยกันมากว่า ร้อยปี นะครับ ก็ ด้วยความอบอุ่นนะครับ เพราะเราอยู่กันบนที่ทรัพย์สิน ส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ ก็เป็นความ <coughs> ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ของคนในชุมชนนะครับ <laughs> นี่ครับ อย่างที่ทุกคนประสบปัญหากันอยู่เนี่ยครับ วิกฤตนี้ก็เป็นวิกฤตที่ ครับผม <laughs> วิกฤตที่รุนแรงนะครับ เราก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ที่จะต้อง <laughs> ยืนหยัดนะครับ ที่จะต้อง อยู่กับ การใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่นี้ให้ได้นะครับ อย่างว่านะครับ เรากำลังรบอยู่กับ เชื้อโรคนะครับ สิ่งที่สำคัญคือเรามองไม่เห็นมันนะครับ <laughs> เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างครับ มันก็จะอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละครับ แต่สิ่งที่ที่สำคัญคือ มันอันตรายถึงชีวิตเท่านั้นแหละครับ โดยเฉพาะ มีผลมากมายคนที่มีอายุนะครับผู้สูงอายุ ผู้มี <coughs> โรคประจำตัวนะครับ จะเป็นกลุ่มเสี่ยงมากนะครับ <laughs> ความสำคัญคือต้องรักษาสุขภาพของเราให้แข็งแรงนะครับ สุขภาพแข็งแรงก็ยัง
เนี่ยน้ำมา
ที่จะมี
อ๋อ
<coughs> กำลัง กายที่จะต่อสู้กับ
เป็นยังบ่เป็นยังมอง
โรคนี้ได้นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงการใช้ชีวิตที่จะอยู่ใกล้กันนะครับ รักษาระยะห่างนะครับ สวมหน้ากาก แล้วก็ล้างมือให้เป็นประจำนะครับเพราะว่า
ถอยเลยก็ถอยเข้ามา
การดำเนินชีวิตเรา
เออจะกวาดให้อย่างเงี้ยมันขวาง
นะครับ
กวาดกวาดทุกคน
เราใช้มือ เป็นส่วนสำคัญนะครับ หยิบจับอะไรก็ต้องคอยระมัดระวังฉะนั้น
พยายามการยางลุยไปเรื่อย
การล้างมือ เป็นประจำจะเป็นประโยชน์มากนะครับ
พอแล้วแม่ น้ำแห้ง
อย่างที่บอกนะครับชุมชนเราเป็นชุมใหญ่โอกาสเสี่ยงเยอะนะครับ การทำ home isolation ของชุมชนก็ลำบากนะครับเพราะว่าเราเป็นชุมชนที่อยู่รวมกันนะครับ หนึ่งหลังคาเรือนก็จะอยู่รวมกันไม่ต่ำกว่าห้าหกชีวิตนะครับ ถ้ามีผู้ติด เชื้อขึ้นมานี่ก็จะลำบากมากนะครับเพราะ เราไม่สามารถที่จะทำ Home Isolation ได้อย่างแน่นอนนะครับ เป็นไปได้นี่ก็อยากจะให้ มี สถานที่นะครับ State Warranty ของชุมชนนะครับ <laughs> จะเป็นดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะใช้สถานที่อย่างหน่วยงานราชการ เช่นโรงเรียนนะครับ ที่อยู่ในใกล้เคียงชุมชน นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์มากนะครับ เพราะไม่ต้องให้คนในชุมชนนะเคลื่อนย้ายออกไปไกลนะครับ อ่าโทษที <laughs> ช่วงนี้ ทางจาก หน้าศาลพ่อปู่เสกแก้วนั้นเป็นหัวตลาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณท้ายตลาดนะครับ ท้ายตลาดของเราก็จะมาติดกับ ซอยโปโลนะครับ ซอยนี้ก็จะเป็นซอยบ้านผมก็ <laughs> ชุมชนเก่าแก่นะครับ <laughs> ครับผม ตลาดผมก็อยู่นี่ครับจำง่ายๆครับหลังสอนอลุมพินีนี่จะเป็นแฟลตของสอนอลุมพินีนะครับ ตรงไปนี่ก็จะ